ผมจะเปรียบเทียบให้เห็นถึงความแตกต่างของการซูมของ กล้อง ที่มีการซูม แบบดิจิตอลกับ แบบที่เป็นซูมจากเลนส์นะครับ กล้องที่ผมเสนอ ที่ราคาประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย รวมเมมประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับ กล้อง สองล้านพิกเซล ตัวนี้จะไม่มีเลนส์ที่เป็นซูมนะครับ แต่เวลาซูมเราจะซูมดิจิตอลซูม ดิจิตอลซูมก็คือการซูมจากการขยายภาพทั่วๆไป อย่าง จากแอปที่เราใช้ดูเวลาเราจะขยายภาพแล้วก็ จับภาพให้ขยายเพิ่มขนาดอย่างนี้นะครับ นี่คือดิจิตอลซูม แปด เอ็กซ์ ความคมชัด จะมองไม่เห็นภาพป้ายนะครับ ดูไม่ออก ก็คือพอซูมได้ ซูมเข้าไปได้ แต่ว่าความละเอียดความชัดเจน ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ อันนี้คือการซูมแบบดิจิตอลซูม จะมีการซูมแบบเลนส์ซูม เป็น ของกล้องที่เราได้รับแจกมาแปดตัวนะครับ กล้องที่เราได้รับแจกมาจะมี เลนส์ซูม เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ตัวนี้จะซูมจากเลนส์นะครับ เริ่มไอ้กล้องที่เราได้รับแจกมา ก็มี คุณภาพดีระดับหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ดิจิตอลซูมได้นะครับ แล้วก็ขยายภาพเนี้ย เหมือนเหมือนเหมือนที่เราทำกับกล้องตัวเมื่อกี้ แต่ว่า สังเกตความชัดนะครับ มันก็ จะดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เนื่องจากเป็นดิจิตอลซูมนะครับ ซูมจาก ภาพ การซูม จากเลนส์ของกล้อง ผมทำให้ดูครับ เราสามารถซูมผ่านแอป ได้เลยนะครับ เมื่อกี้ป้ายทะเบียนที่เราซูมดิจิตอลซูม ไม่สามารถมองเลขออกได้นะครับ เลขทะเบียนเรา มองไม่เห็นเลยว่าเป็นเลขอะไรคราวนี้ ซูมจากเลนส์ลองดูนะครับ การซูมแบบ ซูมจากเลนส์เดี๋ยวรอรถจอดสักครู่นะครับ ถ้าหยุดภาพก็พอได้ก็พอได้นะครับขึ้นอยู่กับความเร็วรถด้วย นี่ครับ สังเกตว่า หมายเลขทะเบียนจะสามารถมองได้ชัดเจน ชัดเจนขึ้นมากนะครับ ก็คือกล้องที่เราได้รับแจกมาเนี่ยสามารถ ซูมได้ในระดับหนึ่งนะครับทำให้ ไม่ต้องไปติดตั้งใกล้ นี่ครับ เห็นได้ชัดเจนนะครับ คือถ้าแต่ละสน.แต่ละสภ.ที่ ต้องการติดกล้องอยากให้ได้ ภาพจากกล้องที่มีคุณภาพแบบนี้นะครับก็เอากล้องที่ได้รับแจกมามา ใช้งานร่วมกันก่อนก็ได้นะครับแปดตัวแล้ว เอากล้องรุ่นที่ผมบอกที่มันดิจิตอลซูมได้ ไปใช้งานแทนไปใช้กับด่านแทนนะครับ